มนุษย์จะตายอย่างไรถ้าหากเราได้ขึ้นไปอยู่ยังดวงดาวต่างๆในระบบสุริยะนะครับวันนี้เราก็มาต่อกันเลยดีกว่ากับคลิปที่สองครับผมที่เราเนี่ยจะมาดูกันว่าการตายของมนุษย์บนดาวพฤหัสเสาร์เนปจูนยูเรนัสแล้วก็พลูโตนะครับมันเป็นอย่างไรกันบ้างกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary นะครับผมซึ่งถ้าหากใครสนใจเรื่องราวของดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคารนะครับเดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ที่แอดเคยเล่าเอาไว้ให้แล้วที่ด้านล่างนะครับผม แต่ทีนี้เนี่ยเราก็มาดูกันเลยดีกว่ากับดาวที่น่าตื่นเต้นแล้วก็พิศวงอันต่อมานะครับนั่นก็คือดาวที่มีชื่อว่าดาวพฤหัสนั่นเองหรือว่ายักษ์แห่งระบบสุริยะนะครับเนื่องจากว่าเจ้าดาวดวงนี้เนี่ยมันจะเป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วล่ะครับในระบบสุริยะของเรานะคือมันใหญ่ขนาดที่ว่าถ้าหากเรานำเอาดวงดาวในระบบสุริยะทุกดวงไม่ว่าจะเป็นดาวพุธดาวศุกร์อังคารโลกเสาร์เนปจูนยูเรนัสมารวมกันเนี่ยนะปริมาตรของดวงดาวทั้งหมดนะครับมันก็ยังเทียบไม่เท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของดาวพฤหัสเลยนะหรือถ้าหากเราจะเอาเครื่องบินพาณิชย์มาบินรอบๆดวงดาวพฤหัสนะครับเขาก็ว่ากันว่าเราจะต้องใช้เวลากว่าสองร้อยสองวันเนี่ยกว่าที่เครื่องบินนะครับจะบินได้ครบรอบหนึ่งของดาวพฤหัสนะครับผม และก็เช่นเดียวกันกับความใหญ่ของดาวพฤหัสเลยครับความน่ากลัวของมันเนี่ยเขาก็ว่ากันว่ามนุษย์ของเรานะครับก็จะสามารถรับรู้ได้กันตั้งแต่ตอนที่เท้าเนี่ยยังไม่ไปแตะพื้นของดาวพฤหัสเลยนะคือว่ากันว่าถ้าหากเราเอายานอวกาศไปเฉียดแค่ระยะ สามแสน กิโลเมตรจากดาวพฤหัสนะครับมนุษย์เราเนี่ยก็จะเริ่มมีอาการคลื่นไส้วิงเวียนศีรษะอยากจะอ้วกรวมถึงท้องเสียฮักแตกฮักแตนกันแบบรุนแรงกันขึ้นมาแล้วนะครับผม เนื่องจากว่าดาวพฤหัสนะครับมันจะเป็นดวงดาวที่มีกัมมันตภาพรังสีเนี่ยได้ถูกปล่อยออกมาจากตัวมันกันอย่างมากหรือว่าไอ้กัมมันตภาพรังสีในแบบเดียวกันกับที่มันออกมาจากระเบิดปรมาณูนั่นแหละครับผม ซึ่งผลกระทบนอกจากการคลื่นไส้อาเจียนที่เฉียบพลันแล้วนะครับผมในเวลาต่อมาเนี่ยไอ้กัมมันตภาพรังสีเหล่านี้นะครับมันยังสามารถไปทำปฏิกิริยากับของเหลวในลูกตาเราจนกระทั่งดวงตาเราเนี่ยอาจจะเกิดแสงวูบวาบมองแสงผิดเพี้ยนได้ไม่ปกติตามมาด้วยการที่ ดี เอ็น เอ ของร่างกายเรานะครับก็ถูกทำลายอย่างหนักมีการที่เซลล์แบ่งตัวอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นเซลล์กระดูกเซลล์ลำไส้เซลล์ผิวหนังหรือเรียกง่ายๆว่ามันจะเกิดเนื้องอกทั่วร่างกายเราจนกระทั่งเราเป็นมะเร็งตายก่อนที่จะเข้าไปยังดาวพฤหัสอีกแล้วนะครับ แต่สมมุติละกันนะครับสมมุติว่ามนุษย์เราเนี่ยก็มีชุดอวกาศที่ดีเยี่ยมเลยที่มันจะสามารถป้องกันพวกกัมมันตภาพรังสีเหล่านี้ได้แล้วเราเนี่ยก็ค่อยๆนำเอายานของเรานะครับร่อนเข้าไปสู่ในเมฆหมอกของดาวพฤหัสกันมนุษย์เรานะครับจะต้องเจออะไรกันบ้าง เขาก็ว่ากันว่าเราจะต้องเจอกับการตกร่วงลงไปอย่างเร็วมากเลยของยานอวกาศนะครับผมเนื่องจากว่าแรงดึงดูดที่มีอยู่บนดาวพฤหัสเนี่ยมันก็มากกว่าแรงดึงดูดที่มีอยู่บนโลกเราถึง สองจุดสี่ เท่ากันเลยนะครับผมเนื่องจากว่าดาวพฤหัสเนี่ยมันก็มีแบบมวลมากกันเนาะเราก็เข้าใจได้ว่าแรงดึงดูดมันเนี่ยก็ต้องมีมากเป็นธรรมดานะครับผมซึ่งเอาจริงๆก็ถือว่าไอแรงดึงดูดระดับนี้เนี่ยจะไม่ได้มากเท่าไหร่ถ้าเทียบกับความใหญ่เบ้อเร่ของตัวมันนะครับแต่ก็เอาเป็นว่าเมื่อเราได้เข้ามาสู่ชั้นบรรยากาศของดาวพฤหัสกันแล้วนะครับสิ่งแรกๆเลยที่เราจะเจอก็คือก้อนเมฆขาวๆครับที่เกิดมาจากทั้งน้ำแล้วก็แอมโมเนียนะครับผมซึ่งถึงแม้ว่ามันเป็นชื่อของสารที่ฟังดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นอันตรายต่อการหายใจของมนุษย์นะแต่ว่าเจ้าเมฆเหล่านี้นะครับมันจะดูขี้ๆไปเลยครับผมถ้าหากว่ามันได้ถูกไปเทียบกับหมอกพิษที่อยู่ในระดับลึกลงไปอีกนะครับผมแต่เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปสู่ชั้นนั้นๆเนี่ยยานอวกาศของเรานะครับก็ต้องมาผ่านกับพายุลมที่มีความเร็วไปกว่า สี่ร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรนะซึ่งก็จะเป็นพายุที่ว่ากันว่าเกิดขึ้นบ่อยๆด้วยบนดาวพฤหัสนะครับผมคืออันนี้เนี่ยถ้าหากใครเคยสังเกตเห็นภาพดวงดาวพฤหัสแล้วเราจะเห็นว่ามันมีจุดแดงๆกลมๆอยู่ตรงตูดๆดาวใช่ไหมครับผมไอ้จุดนั้นน่ะเอาจริงๆเขาก็ว่ากันว่ามันเป็นจุดที่มันได้เกิดขึ้นมาจากพายุของดาวพฤหัสนะที่มันได้หมุนปั่นซะจนเมฆบนดาวนั่นนะครับมันวนเป็นจุดแดงๆแล้วก็ว่ากันว่ามันได้เกิดขึ้นมากว่าหลักพันล้านปีกันแล้วนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้หยุดลงเลยนะครับผมคือเอาง่ายๆว่าพายุบนดาวพฤหัสนะมันแรงมากนะครับผม แต่สมมุติแล้วกันสมมุติอีกถ้าหากเราได้มุดลงไปลึกอีกคือมุดลงไปเพิ่มกว่าห้าสิบกิโลเมตรเนี่ยสิ่งที่เราจะได้เจอยังดาวพฤหัสชั้นนี้นะครับมันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงกันเลยครับเริ่มกันตั้งแต่หมอกต่างๆที่มันเริ่มมีความเข้มข้นขึ้นคือจะเป็นหมอกที่เกิดขึ้นมาจากไฮโดรเจนซัลไฟด์แอมโมเนียนะครับผมหรือว่าสารที่มีลักษณะแบบสีแดงๆน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยแหละครับผมนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้ดาวพฤหัสนะครับมันได้มีสีแดงๆน้ำตาลน้ำตาลแบบนั้นแต่ทว่าไอ้ความร้ายแรงของเจ้าสารชนิดนี้นะครับมันก็จะสามารถทำให้คนที่ได้สูดมันเข้าไปในปริมาณมากเนี่ยได้กลายเป็นอัมพาตภายในพริบตาเลยล่ะครับผมดังนั้นเองมนุษย์เอ๋ยจงอย่าถอดชุดอวกาศอันเด็ดขาดนะถ้าหากเราจะได้ไปเยือนยังดาวพฤหัสนะครับผมหรือทางที่ดีก็คืออย่าออกจากยานอวกาศกันเลยดีกว่าจงดิ่งไปสู่เบื้องล่างของดาวพฤหัสกันต่อครับผมที่เมื่อเราได้เริ่มถลำลึกเกินลงไปกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรนะครับเขาก็ว่ากันว่าณตรงนี้เนี่ยเราจะเริ่มมองไม่เห็นอะไรกันแล้วในดาวพฤหัสนะครับผมเนื่องด้วยว่าทั้งก๊าซแล้วก็กลุ่มเมฆหมอกที่มันได้ก่อตัวขึ้นมาบังบนพื้นผิวดาวพฤหัสเนี่ยมันก็จะบดบังแน่นจนกระทั่งแสงอาทิตย์เนี่ยไม่สามารถเจาะเข้าไปได้เลยละครับผม ซึ่งในช่วงนี้เองถ้าหากเราไม่ได้อาศัยแสงจากโป๊ะไฟที่เราได้ติดมากับยานอวกาศนะครับผมเราก็จำเป็นจะต้องอาศัยแสงวับวาบของการฟ้าผ่าฟ้าแลบในดาวพฤหัสนะครับผมคือใช่ครับข้างในดาวแล้วเนี่ยนอกจากมันจะมีพายุเยอะกันแล้วนะมันก็ยังมีแบบสายแลบฟ้าแลบไม่ใช่สายแลบฟ้าแลบฟ้าผ่ากันอยู่เยอะเลยนะครับผมแล้วประเด็นก็คือเอแรงในการฟ้าผ่าของดาวพฤหัสเนี่ยก็ว่ากันว่ามันมีเยอะกว่าแรงไฟฟ้าบนโลกมนุษย์อยู่หลายร้อยเท่าด้วยนะครับคือถ้าฟ้าผ่าบนดาวพฤหัสมาเปรี้ยงหนึ่งเนี่ยเขาก็ว่ากันว่ามันสามารถให้ไฟฟ้าได้กับเมืองกรุงเทพอ่ะเป็นหนึ่งวันเต็มๆเลยนะครับผมดังนั้นเองแหละเราก็เลยไม่ต้องจินตนาการเลยนะครับว่าถ้าหากไอ้ไฟฟ้าจำนวนนี้มันได้เปรี้ยงลงมาโดนยานอวกาศเมื่อไหร่นะครับบอกเลย Ship is gone ทั้งลำนะครับผมแต่เอาเป็นว่าถ้าหากเรายังสามารถดำดิ่งลงลึกไปในดาวพฤหัสได้อีกเนี่ยคือลึกลงไปประมาณสองร้อยกิโลเมตรแล้วนะครับผมไอการเคลื่อนไหวของเราในตอนนี้มันก็จะเริ่มมีความหนืดหนืดข้นๆแล้วราวกับว่าไออากาศที่เราได้เคลื่อนไหวอยู่เนี่ยมันเป็นน้ำหนืดอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เนื่องจากว่าไอความกดอากาศบนดาวพฤหัสเนี่ยมันก็จะมีความสูงมากกว่าโลกเราถึงร้อยถึงสองร้อยเท่ากันเลยนะครับคือเอาง่ายๆว่าแค่กระดิกนิ้วเนี่ยมันยังทำกันยากเลยละครับผมและถ้าหากเราได้ดำดิ่งลงไปมากกว่านั้นอีกจนถึงแก่นกลางของดาวพฤหัสนะครับเราก็จะต้องไปเจอกับสิ่งที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับผม ก็คืออันนี้เนี่ยด้วยความที่ความรู้ในการสำรวจดาวพฤหัสของมนุษย์โลกเรานะครับมันก็ยังมีไม่เยอะมากเท่าไหร่ไงคือมีอยู่น้อยมากนะมนุษย์เราเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าไอ้ตรงแก่นกลางของดาวพฤหัสเนี่ยมันมีอะไรอยู่คือมันจะเป็นแค่แบบกลุ่มก้อนก๊าซธรรมดาที่ก็ได้มาอัดกันแต่ก็มีอุณหภูมิที่ร้อนมากหรือว่ามันจะเป็นโลหะเหลวๆในลักษณะของโลหะความร้อนสูงนะครับผมมนุษย์เราเนี่ยก็ยังไม่สามารถหาคำตอบกันได้เลยนะครับแต่ก็นั่นแหละไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามถ้าหากว่าเราได้ลงไปสู่ในแก่นกลางของดาวพฤหัสแล้วเนี่ยสิ่งที่มนุษย์เราจะต้องเจออย่างเดียวเลยก็คือความตายนั่นเองนะครับเพราะมันจะร้อนกันมากๆเลยแต่เอาเป็นว่าไม่เอาละยักษ์ใหญ่ใจร้ายอย่างดาวพฤหัสเราไม่สนดีกว่า เราลองหนีไปพึ่งใบบุญอะไรกับดาวที่มันดูสวยสดงดงามอีกดาวหนึ่งอย่างดาวเสาร์กันดูดีไหมนะครับผมเพราะแบบมันก็จะเป็นดวงดาวเดียวของระบบสุริยะเรานะที่มันจะมีวงแหวนได้เห็นเด่นเป็นสง่ากันเลยนะครับคือนั่นน่ะด้วยความสวยงามแบบนี้เนี่ยสภาพความทรหดในดาวเสาร์มันก็คงจะไม่มากเท่ากับดาวพฤหัสหรอกมั้ง มั้งใช่ไหมครับผมที่ถ้าใครคิดแบบนั้นนะครับแอดก็ต้องขอบอกเลยว่าให้เพื่อนๆได้เปลี่ยนความคิดกันโดยด่วนเลยครับผม เพราะว่าตั้งแต่ไอ้วงแหวนที่มันได้วิ่งวนๆรอบดาวเสาร์เนี่ยนะครับมันก็คือสิ่งที่น่ากลัวตั้งแต่แรกแล้วในการที่เราจะเข้าไปยังดาวเสาร์นะครับผมเนื่องจากว่า ไอ้วงแหวนของดาวเสาร์แต่ละอันเนี่ยนะมันจะประกอบไปด้วยเศษซากของขยะอวกาศไม่ว่าจะเป็นเศษน้ำแข็งเศษอุกกาบาตเศษดาวหางหรือว่าเศษของพวกดวงจันทร์โบราณสมัยก่อนที่มันโดนดาวเสาร์ดูดมาแล้วก็มาชนกันเปรี้ยงจนแตกกระจายนั่นนะครับผมไอเศษต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็ได้ถูกแรงดึงดูดของดาวเสาร์รั้งเอาไว้ให้มาโคจรรอบดาวเสาร์เมื่อกว่าหลายร้อยล้านปีที่แล้วแล้วนะครับผมและสาเหตุที่ว่าทำไมมันถึงไม่ได้ถูกดูดเข้าไปรวมกับดาวเสาร์ทุกทีเหมือนกับดาวอื่นๆที่แบบแทบจะไม่มีวงแหวนอยู่แล้วนะก็เนื่องด้วยว่าไอ้พวกเศษขยะอวกาศเหล่านี้นะครับมันได้ถูกเหวี่ยงด้วยความเร็วที่แรงมากเลยคือไปถึง ห้าหมื่น กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะโอ้ my god มันเร็วขนาดไหนกันเนี่ยแต่ก็นั่นแหละครับผมด้วยความเร็วที่มันแรงระดับนี้นะครับเราก็ไม่ต้องนึกภาพเลยว่าถ้าหากยานอวกาศมนุษย์ของเราได้บินเข้าไปแล้วเกิดไปโดนไอ้เศษอะไรบางก้อนของวงแหวนดาวเสาร์เนี่ยมันเหวี่ยงมาชนยานปุ๊บนะครับยานอวกาศนี่คือเกมทันทีเลยแล้วไอ้บางชิ้นส่วนของขยะอวกาศบนวงแหวนดาวเสาร์นี่เราอย่าคิดว่ามันเป็นชิ้นเล็กๆแค่แบบก้อนหินข้างทางอะไรแบบนั้นนะแต่เขาว่ากันว่าบางชิ้นเนี่ยมันสามารถมีความใหญ่ได้ขนาดบ้านคนหนึ่งหลังกันเลยนะครับผมนั่นแหละยานอวกาศนี่ก็คงไม่เหลือนะครับผมซึ่งนี่นะมันก็คือความยากอย่างแรกแล้วของการจะฝ่าฟันวงแหวนดาวเสาร์เพื่อให้เข้าไปถึงในใจกลางตัวมันได้นะครับผมและเนี่ยเราก็ยังไม่ได้รวมถึงดวงจันทร์ของดาวเสาร์ที่มีกว่าอีกหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าดวงซึ่งก็จะเหวี่ยงมาชนกันอยู่เลยนะแต่ก็เอาเป็นว่าสมมุติแล้วกันนะครับสมมุติสมมุติว่า เพื่อนๆเนี่ยได้นั่งยานอวกาศที่มันมีคุณภาพดีหรือว่าอ่ะมีนักบินอวกาศฝีมือดีมาเป็นคนขับยานให้เราหน่อยจนกระทั่งเราสามารถหลบหลีกเศษซากอุกกาบาตอะไรต่างๆของวงแหวนดาวเสาร์เนี่ยแล้วก็เข้ามาใกล้กับตัวดาวเสาร์ที่มันเป็นดุ้นดาวจริงๆได้แล้วนะครับผมสิ่งที่เราจะเห็นต่อไปจากนี้เลยก็คือ ความสวยงามของแสงออร่างามๆอย่างสีแดงสีม่วงที่ก็อยู่รอบๆดาวเสาร์นั่นเองนะครับผมซึ่งเจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาจากอานุภาพพลังงานของก๊าซที่มีอยู่ในดาวเสาร์อย่างไฮโดรเจนและก็ฮีเลียมนะครับผมเนื่องด้วยว่าตัวดาวเสาร์นะครับเขาก็ว่ากันว่ามันเป็นดาวที่เกิดมาจากการรวมตัวของกลุ่มก้อนก๊าซคล้ายๆกับดาวพฤหัสนั่นเองนะครับผมมันก็เลยได้เกิดเป็นปรากฏการณ์สวยๆแบบนี้กันขึ้นมาเนี่ยแหละแต่แต่ว่าก็เช่นเคยครับผมเราก็อย่าเพิ่งไปหลงกลกับความสวยงามที่เราได้เห็นแค่ภายนอกเท่านั้นนะเพราะว่าทันทีที่เราได้จมลงไปในดาวเสาร์ปุ๊บนะครับผมไอตัวแก๊สต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเริ่มละมาบดบังแสงอาทิตย์หรือว่าไอแสงทุกอย่างที่ทำให้เราจะสามารถมองอะไรได้เห็นจากดาวอวกาศเนี่ยมันจะมืดมนเหมือนกับตอนที่เราได้จมดิ่งเข้าไปสู่ยังดาวพฤหัสกันเลยละครับผม ดังนั้นเองในตอนนี้เนี่ยเราก็เลยเริ่มคิดว่าเอาไม่เอาแล้วดีกว่าไม่อยู่ในยานแล้วเพราะว่าอยู่ในยานเนี่ยมันมองอะไรไม่เห็นเลยเราลองเปิดประตูไปลงสำรวจบนดาวเสาร์เองเลยดีไหมว่าดาวเสาร์มันได้มีอะไรบ้างนะครับซึ่งนั่นแหละเมื่อเราได้เปิดประตูฟุบแรกนะครับผมสิ่งที่เราจะเจอเลยก็คือตัวเราเนี่ยก็จะปลิวฟิวไปแบบไม่ได้ทันตั้งตัวเลยแหละครับผมเนื่องจากว่าบนดาวเสาร์เนี่ยนะมันจะมีลมที่อยู่แรงมากเลยคือแรงไปถึง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือมันเป็นแรงที่เร็วแบบแอดไม่รู้จะเอาอะไรมาเปรียบเทียบนะครับผมหรือเรียกง่ายๆว่าแค่เราได้ก้าวเท้าออกจากประตูเนี่ยนะมันก็จะทำให้เราได้ไม่รับรู้ถึงการมีอยู่ของยานแล้วล่ะครับเพราะว่าเราก็โดนหอบไปไกลไม่รู้ถึงตรงไหนแล้วก่อนที่ในเวลาต่อมานะครับร่างกายของเราเนี่ยก็จะรู้สึกหนาวจะเยือกเย็นแล้วก็แข็งตายกันเองเนื่องด้วยว่าไอการพัดที่เร็วของลมบนดาวเสาร์เนี่ยนะครับมันก็ยิ่งไปทำให้ไออุณหภูมิที่มันได้หนาวอยู่แล้วเนี่ยหนาวเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมหรือกับกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ที่เขาได้ตั้งสมมุติฐานเขาให้โหดๆหน่อยนะเขาก็บอกว่าร่างกายของเรานะครับอาจจะไม่ได้ไปหนาวตายแบบนั้นบนดาวเสาร์ก็ได้แต่ว่าอาจจะถูกฉีกให้ขาดเป็นชิ้นๆก่อนจะหนาวตายก็ได้นะครับผมเนื่องจากว่าด้วยความเร็วของลมที่มันพัดมาเป็นระดับพันกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบเนี้ยเขาก็ว่ากันว่ามันจะสามารถกระตุกหัวของมนุษย์ทีนะครับให้ออกไปจากคอได้เลยเพียงในพริบตาเดียวนั่นคือโหดมากกันเลยนะครับผมแต่ว่าอันนี้เนี่ยถ้าหากใครมีความเข้าใจกฎในการหมุนเหวี่ยงของลมบนดาวเคราะห์หน่อยนะครับเราก็น่าจะพอรู้กันได้ใช่ไหมว่าไอ้ความรุนแรงของลมเวลามันจะหมุนเนี่ยนะมันจะอยู่ช่วงประมาณเส้นศูนย์สูตรของดวงดาวนะครับเนื่องจากว่ามันจะอยู่ตรงที่ส่วนป่องที่สุดใช่ไหมเวลามันเหวี่ยงทีมก็จะเหวี่ยงแรงดังนั้นเองถ้าหากเราเอายานขึ้นไปจอดบนขั้วโลกดาวเสาร์เนี่ยมันก็อาจจะหลบเลี่ยงพายุกันได้หรือเปล่านะครับเราก็ต้องบอกว่ามันก็อาจจะพอได้อยู่นะเพราะเขาว่ากันว่าไอ้ไอ้จุดที่มันเป็นแบบแกนกลางพายุของดาวเสาร์เนี่ยมันจะใหญ่ขนาดที่ว่าเราสามารถเอาโลกเราเนี่ยเข้าไปยัดข้างในนั้นกันได้ถึงสองใบเลยนะครับก็เอาเป็นว่านั่นแหละเราก็สามารถเอายานเนี่ยแอบมุดลงไปในดาวเสาร์ได้แล้วผ่านเอรูกลวงของพายุนะครับผมหลังจากนั้นเราก็เริ่มมุดลงไปที่ส่วนล่างสุดของดาวเสาร์ดูแล้วก็ไปดูซิว่าเราจะเจออะไรกันบ้างนะครับผมเขาก็ว่ากันว่าสิ่งที่เราจะเจอเนี่ยมันก็จะต่างกันกับสภาพพื้นผิวทางด้านบนของดาวเสาร์มากเลยก็คือช่วงบนเนี่ยมันจะแบบเยือกจะเย็นกันมากเลยใช่ไหมครับผมเนื่องจากว่ามันก็ห่างจากดวงอาทิตย์นะแต่ทว่าพอเรายิ่งดำดิ่งดำดิ่งลงไปนะครับเราก็จะพบกับความร้อนที่มันมีมากขึ้นเช่นเคยคือมันร้อนขนาดสามารถจะต้มมนุษย์เราเนี่ยให้ตายได้ในทันตาเลยนะแต่ทว่าอีกหนึ่งสิ่งที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือแรงดันของดาวเสาร์นั่นเองนะครับผมที่ว่ากันว่ามันจะสามารถบดขยี้เราได้เหมือนกับเวลาที่เราเอาเท้าอ่ะไปเหยียบกระป๋องโค้กเปล่าๆเลยนะครับผม และด้วยเหตุของความดันของดาวเสาร์ที่มันมีเยอะขนาดนี้เนี่ยแหละมันก็เลยได้ทำให้สภาพของพวกก๊าซไฮโดรเจนต่างๆที่ได้อยู่ในดาวเสาร์เนี่ยนะครับก็จะถูกอัดเปลี่ยนจากสภาพของก๊าซอะให้มันกลายเป็นของเหลวร้อนๆได้อยู่ตรงใจกลางดวงดาวเสาร์นะครับที่เขาว่ากันว่าไอ้แก่นใจกลางของมันเนี่ยก็มีขนาดใหญ่กว่าโลกเราไปถึงสิบเท่านะครับผมดังนั้นเองก็เพื่อนๆจินตนาการแล้วกันว่าตรงกลางดาวเสาร์เนี่ยมันจะมีโลหะร้อนๆอะไรกันอยู่นั่นแหละถ้ามนุษย์เราได้พุ่งไปเหยียบถึงตรงนั้นนะครับเราก็จะโดนหลอมรวมให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของดาวเสาร์กันเลยนะครับผมคือสรุปง่ายๆว่าดาวเสาร์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งดาวที่ไม่น่าจะเป็นที่อยู่ได้ของมนุษย์กันนะครับผมดังนั้นเองเรามาบอกลากับไอ้เจ้าสองยักษ์ก้อนก๊าซอย่างดาวเสาร์ดาวพฤหัสดีกว่าแล้วก็วิ่งออกไปซบกับยักษ์น้ำแข็งอย่างดาวยูเรนัสกับเนปจูนกันนะครับผมที่ความสวยสดงดงามของดวงดาวทั้งสองนี้เนี่ยมันก็จะคือมีสีฟ้าใสกันมากเลยนะจนมันทำให้ดวงดาวดวงหนึ่งเนี่ยก็ได้รับฉายาว่าเป็นราชาแห่งท้องฟ้าส่วนอีกดวงดาวหนึ่งเนี่ยก็เป็นราชาแห่งพระสมุทรดังชื่อมาเนี่ยนะครับยูเรนัสกับเนปจูน ก็นั่นแหละเอาเป็นว่าเราก็ขับยานเข้าไปใกล้ที่ดาวยูเรนัสกันก่อนละกันซึ่งมันก็จะเป็นดาวที่มีการหมุนแบบค่อนข้างอินดี้กว่าดาวดวงอื่นในระบบสุริยะจักรวาลเรานะครับผมก็คือปกติแล้วเนี่ยไอ้ดวงดาวทุกดวงมันจะหมุนไปในแนวนอนใช่ไหมคือจะแบบวนๆเหมือนโลกเราเนี่ยแหละแต่กลับกันนะครับผมดวงดาวยูเรนัสเนี่ยมันกลับมีการหมุนจากล่างขึ้นบนนะครับผมคือเพื่อนๆได้คิดภาพแบบขั้วโลกเหนือมันหมุนไปหาขั้วโลกใต้อะไรประมาณนั้นน่ะซึ่งถามว่าแล้วอยู่ๆทำไมการหมุนของดาวยูเรนัสเนี่ยมันถึงได้อินดี้แตกต่างจากดาวดวงอื่นในระบบสุริยะเพื่อนมันกันไปได้ล่ะ เขาก็ว่ากันว่ามันได้เกิดขึ้นมาจากสมัยแรกๆเลยนะครับคือสมัยที่ไอ้ดวงดาวในระบบสุริยะเนี่ยมันได้เริ่มก่อตัวขึ้นมามันก็อาจจะมีแบบดาวหางอุกกาบาตอะไรใหญ่ๆก็ไม่รู้แหละได้พุ่งไปชนกับดาวยูเรนัสนะครับผมจนทำให้ไอ้การหมุนของดาวยูเรนัสเนี่ยมันเกิดการเป๋ขึ้นมาเลยก็คือเป๋แบบหมุนจากล่างขึ้นบนอะไรแบบนั้นน่ะแล้วนั่นแหละความเป๋ของดาวยูเรนัสนะครับมันก็ได้ติดอยู่กับมันตั้งแต่ตอนนั้นมาแต่เอาเป็นว่าเราพอกันก่อนกับประวัติศาสตร์ของดวงดาวแล้วกันนะเราลองขับยานเข้าไปใกล้ๆกับยูเรนัสกันดูเลยดีกว่าเพื่อที่จะดูว่ามันมีอะไรที่จะสามารถฆ่ามนุษย์เรากันได้หรือเปล่านะครับผมซึ่งอย่างแรกเลยก็คือวงแหวนที่อยู่รอบๆดวงดาวยูเรนัสนั่นเองยังไงล่ะที่ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีความใหญ่ไปเหมือนกับวงแหวนของดาวเสาร์นะครับแต่ก็ว่ากันว่าไอ้สิ่งที่มันได้อยู่ในวงแหวนดาวยูเรนัสเนี่ยมันก็ร้ายแรงไม่แพ้กับวงแหวนดาวเสาร์เลยละครับคือพวกขยะอวกาศเศษดาวหางเศษอุกกาบาตหรือว่าเศษน้ำแข็งกันนะครับผม อ้อและเมื่อพูดถึงน้ำแข็งเนี่ยแอดลืมบอกไปเรื่องนึงนะครับก็คือถึงแม้ว่าดาวยูเรนัสกับดาวเนปจูนเนี่ยมันจะถูกตั้งฉายาให้ว่าเป็นยักษ์น้ำแข็งนะครับผมแต่ทว่าเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งไปจินตนาการว่าไอ้สองดาวนี่มันเป็นแบบก้อนน้ำแข็งเป๊กๆกันเลยนะหากแต่ว่าที่ทางวิทยาศาสตร์เขาได้ให้ฉายานี้มาเนี่ยมันก็เนื่องจากว่าไอ้ตัวก๊าซที่เป็นองค์ประกอบของดวงดาวสองดวงนี้นะครับมันจะมีความหนักมากกว่าก๊าซที่เป็นองค์ประกอบของดาวพฤหัสกับดาวเสาร์นั่นเองลักษณะมันก็เลยเหมือนมีก้อนน้ำแข็งอะไรแบบนี้อยู่นั่นแหละครับผมเขาก็เลยได้เรียกฉายาของดาวยูเรนัสกับเนปจูนว่าเป็นยักษ์น้ำแข็งนะครับและไอ้ก๊าซที่ว่ามันได้มีความหนักมากซึ่งอยู่ในยูเรนัสกับเนปจูนเนี่ยมันคือก๊าซอะไรรู้ไหมครับ มันคือก๊าซมีเทนครับผมคือใช่ครับมันคือก๊าซชนิดเดียวกันกับเวลาที่เราได้ตดพูดออกมาเนี่ยแหละครับผมซึ่งนั่นน่ะ เราก็เลยไม่ต้องจินตนาการเลยว่าประสบการณ์ของคนที่จะเข้าไปเยี่ยมเยือนดาวยูเรนัสนะครับมันจะไม่ต่างอะไรกับการที่เราได้เข้าไปอยู่ในห้องรมควันตดกันเลยคือเหม็นบรมมากนะครับผมแต่แต่ว่ามันจะเป็นความเหม็นในระดับที่สามารถฆ่าเราตายกันได้เลยนะครับผม หากแต่ว่าโอเคละถ้าหากเรามีเสื้ออวกาศที่ดีๆสักหน่อยมันก็สามารถกันกลิ่นพวกนี้กันได้นะครับผมเขาก็ว่ากันว่ามันจะมีการตายแบบไม่พึงประสงค์อย่างอื่นอยู่บนดาวยูเรนัสอีกนั่นแหละนั่นก็คือเมื่อเราได้เปิดประตูลงไปเยี่ยมชมกับดาวยูเรนัสนะครับสิ่งแรกที่เราจะเห็นเลยก็คือความวิบวับอันสวยงามบนฟากฟ้าครับผมคือวิบวับราวกับว่ามันมีเพชรเนี่ยมาประดับบนท้องฟ้าเลยนะซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็คือก้อนเพชรเนี่ยแหละที่ก็ว่ากันว่าเวลาฝนมันได้ตกลงมาบนดาวยูเรนัสนะครับมันจะตกมาเป็นก้อนเพชรกันเลยนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เนื่องจากว่าบนดาวยูเรนัสนะครับมันก็มีแรงดันหรือความบีบอัดที่มากกว่าบนโลกเราอยู่มากคือมันมากจนกระทั่งทำให้สารเคมีต่างๆที่อยู่บนดาวยูเรนัสโดยเฉพาะพวกคาร์บอนหรือมีเทนอะไรเนี่ยมันสามารถถูกอัดตัวจนกระทั่งกลายเป็นก้อนคาร์บอนแข็งๆซึ่งก็คือเพชรนั่นเองนะครับผมแต่ทว่าเราก็อย่าเพิ่งหลงระเริงไปกับความสวยงามระยิบระยับอยู่บนฟากฟ้านะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ดาวยูเรนัสเนี่ยมันได้มีพายุฝนเพชรลงมาแล้วก็โอ้โหครานี้นี่คืองานเข้ากันเลยนะครับผมเนื่องจากว่าลมบนดาวยูเรนัสเวลามันจะเกิดพายุทีเนี่ยนะเขาก็ว่ากันว่ามันเกิดอยู่ได้เฉลี่ยประมาณเก้าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมและเพื่อนๆลองคิดดูสิว่าถ้าหากเราไปอยู่ท่ามกลางฝนที่มีลมแรงๆแบบเนี้ยแล้วมันก็ถูกพัดมาด้วยก้อนเพชรที่คมๆนะโอ้โห ตัวเรานี่คือคงจะพรุนกันขนาดไหนเลยนะครับคือเสื้ออวกาศอะไรก็คงจะเอาไม่อยู่หรอกนะครับผม แต่ทว่าอันนี้เองมันก็มีทฤษฎีที่ได้น่ากลัวไปมากกว่านั้นนะครับนั่นก็คือทฤษฎีของการแข็งตายกลายเป็นเพชรบนดาวยูเรนัสนั่นเองเนื่องจากอย่างที่บอกใช่ไหมว่าไอแรงดันหรือความกดอากาศในดาวยูเรนัสเนี่ยมันจะมีเยอะจนกระทั่งสามารถอัดให้พวกคาร์บอนอะไรต่างๆเนี่ยมันแน่นจนกลายเป็นก้อนเพชรกันได้อะแล้วส่วนประกอบของมนุษย์เรากว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ดัน ทำมาจากคาร์บอนกันด้วยนะครับผมนั่นแหละเพื่อนๆจะคิดว่าอะไรเกิดขึ้นล่ะครับผมตัวเราเนี่ยก็จะเกิดเสียงเปาะแปะเปาะแปะขึ้นนะคือไอตัวคาร์บอนต่างๆในร่างกายเราก็จะโดนบีบอัดให้กลายเป็นเพชรกันนะครับผมและร่างกายเราเนี่ยก็จะตายกันแบบระยิบระยับเป็นก้อนเพชรกันเลยล่ะครับผมคือมันมันดูเป็นการตายที่ดราม่าที่สุดบนทุกดวงดาวในระบบสุริยะของเราแล้วแล้วนะครับผมแต่ถ้าว่าทีนี้เนี่ยเราลองมาต่อกันกับอีกหนึ่งฝาแฝดของดาวยูเรนัสกันดีกว่านั่นก็คือดาวเนปจูนนั่นเองนะครับผมที่เมื่อมองเผินๆเนี่ยดาวเนปจูนนะครับมันก็จะมีอะไรหลากหลายอย่างซึ่งคล้ายกับดาวยูเรนัสกันมากเลยนะคือทั้งสองเนี่ยก็เป็นยักษ์น้ำแข็งเหมือนกันที่มีก๊าซหนักหรือว่าพวกความดันอุณหภูมิอะไรในดาวเนี่ยเหมือนกันหนำซ้ำยังมีฝนเพชรเหมือนกันฝนฝนนะครับไม่ใช่ขนฝนเพชรอยู่ในดาวเนี่ยเหมือนกันอีกนะครับผมคือแทบจะเหมือนกับยูเรนัสทุกอย่างเลยจนมันทำให้การตายของคนที่ขึ้นไปอยู่บนดาวเนปจูนเนี่ยก็จะคล้ายๆกับดาวยูเรนัสเลยนะครับเว้นเสียแต่ ความน่ากลัวของแรงลมบนดาวเนปจูนนั่นเองครับผมที่เขาว่ากันว่ามันจะได้มีการพัดได้เร็วไปกว่าดาวยูเรนัสกันอีกนะคือปาไปประมาณ สองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือเรียกว่ามันเป็นความเร็วในระดับเหนือเสียงกันแล้วนะครับผมและไอ้ที่สำคัญก็คือไอ้ลมบนดาวเนปจูนเนี่ยมันไม่ใช่แค่พัดแรงอย่างเดียวนะแต่มันพัดแบบปั่นป่วนกันด้วยซึ่งนั่นหมายความว่าอะไรนะครับมันก็หมายความว่าไอ้ลมเนี่ยมันจะไม่ได้พัดเป็นทางเดียวนะแต่มันจะพัดไปแบบซ้ายๆขวาๆขึ้นขึ้นลงลงจนมันทำให้พอเราได้ขึ้นไปอยู่ในดาวเนปจูนแล้วนะครับตัวเราเองก็จะรู้สึกเหมือนกับลูกเต๋าที่ได้โดนเขย่าอยู่ในแก้วอะไรประมาณนั้นเลยคือโดนเหวี่ยงกันแทบจะอ้วกแตกตายกันนะครับผมและอันนี้เนี่ยถ้าหากเราได้ถูกเหวี่ยงให้ลงไปยังจุดกึ่งกลางหรือว่าจุดที่ลึกที่สุดของดาวเนปจูนนะครับเขาก็ว่ากันว่ามันจะสามารถทำให้ร่างกายเราเนี่ยโดนเหวี่ยงไปได้มากถึง หกเจ็ด แรง G กันเลยนะครับคือมันมีแรงดึงดูดที่แบบเยอะกว่าโลกเรามากนะครับผมซึ่งนั่นหมายความว่าอะไรมันก็หมายความว่าของเหลวต่างๆในร่างกายเราที่จะเป็นเลือดอะไรพวกนี้นะมันก็จะถูกเหวี่ยงให้ลงไปกองจุดเดียวกันน่ะซึ่งถ้าหากเพื่อนๆยังนึกภาพไม่ออกอีกเนี่ยก็นึกภาพว่าเรานะครับได้เอาถุงก๊อบแก๊ปอะมาใส่น้ำอยู่ในถุงนะครับหลังจากนั้นก็ควงเหวี่ยงมันไปให้สุดแรงน่ะเราก็จะเห็นได้ใช่ไหมครับว่าน้ำในถุงเนี่ยมันก็จะไม่หลุดออกมานอกถุงเลยนะเนื่องจากว่ามันมีแรง G เนี่ยในการดูดกันอยู่นะครับและนั่นแหละถ้าหากเราลองจินตนาการดูว่าไอ้ตัวที่มันได้โดนเหวี่ยงมันไม่ใช่ถุงพลาสติกหรือถุงก๊อบแก๊ปนะครับผมแต่ว่ามันเป็นร่างกายของเราเองเนี่ยไอ้น้ำต่างๆที่อยู่ในร่างกายเราอะมันก็จะโดนเหวี่ยงให้ไปกองกันอย่างที่เดียวนะครับผม ซึ่งถ้าหากใครไปโดนเลือดกองในหัวแบบน็อกเอาท์เลยเนี่ยก็ก็เป็นลมตายกันไปเลยนะครับผมหรือถ้าหากใครที่โดนเหวี่ยงแบบเลือดไปกองอยู่ตรงเท้าเนี่ยก็อย่าคิดว่าเราจะรอดนะเพราะว่าเลือดเนี่ยมันก็คือตัวที่นำออกซิเจนเข้าสู่สมองเราใช่ไหมและทีนี้ถ้าหากสมองเราไม่มีออกซิเจนนะครับเราก็ตายกันอยู่ดีนะครับผมแต่ถ้าว่าไอ้เรื่องแรงเหวี่ยงที่มันมากกว่า หก เจ็ด จี อะไรเนี่ยนะแอดก็ต้องขอบอกก่อนว่าบางที่เขาก็กล่าวว่ามันไม่ได้แรงกันไปถึงขนาดนั้นนะครับผมแต่เอาเป็นว่าเมื่อเพื่อนๆได้ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยแอดก็อยากจะขอแถมให้อีกดวงดาวดวงหนึ่งดีกว่านั่นก็คืออดีตดาวเคราะห์อย่างดาวพลูโตนั่นเองนะครับผมที่ถึงแม้ปัจจุบันพลูโตเนี่ยจะถูกปลดออกไปแล้วนะครับแต่แอดก็เชื่อได้ว่าดาวพลูโตเนี่ยมันก็คงจะอยู่ในดวงใจของหลากหลายคนกันอยู่ใช่ไหมครับผมดังนั้นเองเราก็มาดูกันดีกว่าว่าแล้วมนุษย์ของเราเนี่ยจะตายอย่างไรได้บ้างถ้าหากว่าเราได้ขึ้นไปอยู่บนดาวพลูโตกันนะครับผมซึ่งอย่างแรกเลยที่เราจะตายก็คือตายจากความเบื่อครับผมเพราะด้วยความที่ดาวพลูโตเนี่ยมันเล็กมากคือคือเล็กมากกว่าโลกเราอีกนะแล้วมันก็อยู่ห่างไกลจากระบบสุริยะของเรามากคือมันไกลขนาดที่ว่าถ้าหากเราได้มองดวงอาทิตย์มาจากดาวพลูโตเนี่ยนะเราจะเห็นว่าดวงอาทิตย์อ่ะมันเล็กเท่ากับดาวเหนือบนท้องฟ้าอะไรประมาณนั้นเลยเพียงแค่ว่าจะสว่างกว่าดาวเหนือนิดหน่อยและนั่นแหละครับผมด้วยความที่มันได้อยู่ห่างไกลกับโลกในระดับนี้นะมันก็เลยได้ทำให้ความหนาวเหน็บบนดาวพลูโตเนี่ยก็สามารถเยอะไปได้มากถึงติดลบสองร้อยยี่สิบจนถึงติดลบสองร้อยสี่สิบองศาเซลเซียสกันเลยนะครับผมหรือว่าเป็นอุณหภูมิที่เย็นไปกว่าไนโตรเจนเหลวกันอีกนะซึ่งนั่นน่ะจะหมายความว่าอย่างไรล่ะมันก็หมายความว่าทันทีที่เราได้ก้าวเท้าลงไปสู่พื้นผิวของดาวพลูโตนะครับเราก็จะรู้สึกเหมือนกับร่างกายเราอ่ะมันได้โดนเผาไหม้ไปทั้งร่างครับผมหากแต่ว่ามันไม่ใช่การเผาไหม้จากไฟนะแต่ว่ามันจะเป็นการเผาไหม้จากสิ่งที่เรียกว่า frostbite หรือว่าการกัดของความเย็นนะครับผมที่เวลาร่างกายเรามันโดนความเย็นหรือว่าหิมะอะไรกัดมากๆเนี่ยมันก็จะได้รับความเจ็บปวดคล้ายๆกับการโดนไฟเผาไหม้อะไรกันแบบนั้นเลยนะครับนั่นแหละเขาก็เลยเรียกกันว่า frostbite คือความหนาวมากัดกินนะครับผมและหลังจากนั้นไม่นานทุกอย่างบนร่างกายเราเนี่ยมันก็จะแข็งเป๊กหมดเลยตั้งแต่เลือดเครื่องในและเสี่ยงจี้รวมถึงกล้ามเนื้อส่วนต่างๆด้วยจนกระทั่งในที่สุดเราก็จะกลายเป็นเหมือนกับมัมมี่แช่แข็งที่ได้ประดับอยู่บนดวงดาวพลูโตกันเลยนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าหากใครอยากฟังว่าแล้วมนุษย์เราจะตายอย่างไรได้บนดาวอังคารดาวพุธหรือว่าดาวศุกร์นะครับผมเดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์เรื่องนี้ที่แอดเคยเล่าเอาไว้แล้วให้ด้านล่างนะครับผมหรืออยากจะฟังความลับอย่างอื่นๆของโลกเราเนี่ยแอดก็มีลิงก์ให้เช่นกันนะครับผมหรือจะสามารถแวะมาชมเราก็ได้ที่ Facebook ไอ จี หรือว่า TikTok ก็ได้นะครับผมชื่อเดียวกันเลย FNDiary แต่ถ้าเป็น TikTok นี่ต้อง FNDiary underscore admin นะครับถึงจะได้เจอของจริงเนอะและสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย